สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ห้องเรียนคุณครูนิรมัยนะคะ วันนี้พบกันในชั่วโมงวิชาอะไรลูก
วิชาคณิต
วิชาคณิตศาสตร์นะคะอ้าวคราวที่แล้วเราเรียนจำนวนนับ1ถึง10 กันใช่ไหมคะ เรามาทบทวนนับ1ถึง10 ได้ไหมคะลูก
ได้
อ้าวได้ไหนลองนับให้คุณครูฟังซิ1ถึง10
เป็นภาษาอังกฤษ
เอาภาษาไทยก่อนเอาภาษาไทยก่อน
หนึ่ง
1
สองสามสี่
4 5 6 7 8 9อ่ะแล้วนับถอยหลังได้ไหมคะ
ห้า เจ็ด แปดเก้าสิบ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยโอ้เก่งมากเลยนะคะเอาแล้วนับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมน้องขิม
ได้
ได้เอาลองนับภาษาอังกฤษให้คุณครูฟังสิคะ
One two three four five six seven eight nine 10.
Teen 10
Ten.
อ่ะเอาใหม่ค่ะ one
One two
two three
three four
four five
five
six seven
seven
eight
eight nine
nine 10 เอาแล้วศูนย์ล่ะลูกภาษาอังกฤษว่าไง
zero.
Good zero ออกเสียงใหม่ค่ะ zero very good นะคะ เอาเราทบทวนกันได้แล้วโอ้แสดงว่านักเรียนห้องนี้เก่งมากเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเลขนะคะ แบบย่อย ความสัมพันธ์แบบย่อยนะคะเอาน้องขิมน้องขิมค่ะ น้องขิมไปยืนตรงนั้นแล้วลูกนะมันเป็นความสัมพันธ์ของตัวเลขอ้าวเห็นไหมคะลูกเห็นไหมตัวนี้เลขอะไรนะลูก
เลขแปด
เลข8นะคะ มันจะมีวงกลมอยู่3วง ฉะนั้นตัวเลข3ตัวนี้จะต้องมีความสัมพันธ์กัน ตัวนี้เลข8แล้วตัวนี้เลข2ตัวนี้น่ะน่าจะเป็นอะไรลูก
เลข
เลขอะไรคะ
หก
เลข6อ้าวเลข6ได้ไหมได้นะคะ เลข6 6 2บวก6เป็น8
แปด
8ลบ6เหลือ
เหลือสอง
2 8ลบ2เหลือ6 2บวก6เป็น
เป็นแปด
8โอเคอ่ะตัวนี้ค่ะลูกตัวนี้ อันนี้เลขอะไรคะ
เลขห้า
เลข5นะคะ ตัวนี้เป็นเลข1เอ๊ะตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไรคะ น่าจะเป็นเลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะ ตัวนี้5ตัวนี้1มีแล้ว1ตัวนี้เพิ่มเท่าไหร่ถึงจะเป็น 5
เลข เก้า
มีแล้ว1เพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น5คะลูก
สี่
อ้าว good 4เลข4นะคะ เลข4มันสัมพันธ์กันยังไงล่ะ
ห้า
5 5นะคะ
ห้า
อันนี้
ลบ
1บวก4ได้5 5 ลบ1 ได้ 4 5 ลบ 4 ได้ 1อีกตัวหนึ่ง
ห้าลบหนึ่งเหลือ ห้าลบสี่ได้หนึ่ง
อีกตัวหนึ่งค่ะเลขอะไรคะนี่
เลขเจ็ดค่ะ
เลข7อ้าว ข้างนี้ไม่ให้มาสักตัวเลยให้มาตัวเดียวโดดๆอะไร นะคะเอามารวมกันแล้วได้7เอาน้องขิมว่าตัวไหนดีลูก เอารวมกันได้7ยกตัวอย่างสิ
เลขสามค่ะ
เลข3ขิมบอกว่าเลข3โอ้ยกระดานคุณครูก็ อันนี้ตัวนี้เลข3 3ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไรล่ะ
สี่
4เป็น4นะคะเป็น4 3บวก4ได้
เจ็ด
7นะคะเอา7ลบ4เหลือ3 7ลบ3เหลือ
สี่
4โอเคเก่งมากเอาอีกข้อนี้เลขอะไรนี่ลูก
เลขเก้า
เลข9ให้มาตัวเดียวอีกแล้วเดียวเดียวโดดโดดเลยตัวเดียวฉะนั้น2ตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง
เลขหนึ่ง
เป็นเลข1เป็นเลข1เป็นเลข1ก็ได้ใช่ไหม เลข1เป็น1ก็ได้ ตัวนี้เป็น1แล้วตัวนี้จะเป็นเลขอะไรล่ะลูก
เลขศูนย์
ใช่เหรอ
เลข
เลขอะไร
แปด
เลข8เลข8ค่ะลูก8บวก1เป็น
เก้า
9เอา9ลบ8เหลือ1 9ลบ1เหลือ
แปด
8อันนี้คือมันมีความสัมพันธ์กันแบบย่อยนะคะอันนี้ค่อนข้างจะต้องคิดวิเคราะห์นิดนึงนะคะ ต่อไปทีนี้อันนี้ง่ายลูกแบบนี้ง่าย มี3กับ4มาให้ตัวนี้เป็นอะไร
สามบวกสี่เป็นแปด
ใช่เหรอบวกใหม่เลยเร็ว ใช่เหรอ
เจ็ด
เป็น7นะคะเป็น7โอเค เป็น7อันนี้มี6กับ3ตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไร
เก้า
9ถูกต้องเห็นไหม อันแบบนี้ง่ายใช่ไหมลูกแบบนี้ง่ายนะคะอันนี้มันจะมีอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ
สาม
สั่งงานให้เราทำนะคะอันนี้เข้าใจแล้วนะลูก
หนูทำไปแล้ว
แบบส่วนย่อยเข้าใจแล้ววันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหา
ให้หนูอ่านใช่ไหม
ใช่น้องขิมลองเรามาอ่านพร้อมกันเลย มานะ
มีเงิน5 บาท มานีมีเงิน5 บาท
รวมมีเงินทั้งหมดกี่บาท มานะมี 5 บาท มานีก็มี 5 บาท รวมกันมันน่าจะเป็นวิธีอะไรคะลูก
บวก
บวกรวมแล้วเงินที่ได้จะน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นคะ
เพิ่มขึ้น
ค่ะ รวมฉะนั้นค่าของมันจะต้องเพิ่มขึ้น รวมแทนด้วยเครื่องหมายบวก ประโยคสัญลักษณ์5บวก5เท่ากับ 10 ตอบ รวมมีเงิน 10 บาทนะคะ รวมมีเงิน 10 บาทอ่ะอีกข้อหนึ่งค่ะลูกอีกข้อหนึ่ง
ฉันมีดินสอ3แท่ง ชื่อมา
ซื้อมาซอโซ่ลูกซื้อมาเพิ่มอีก2แท่ง รวมมีดินสอกี่แท่ง รวมอีกแล้ว วิธีอะไรคะรวม
รวมคือเอามาบวกกัน
รวมคือเอามาบวกกันนะคะ เอาอะไรบวกกันล่ะลูก
เอา
3
3บวกอีก2
เท่ากับ
เท่ากับ5
เราก็จะเขียนตรงนี้3บวก2เท่ากับ5ตอบ ฉันมีดินสอ5แท่ง เก่งมากเลยนะคะเอาอีก2ข้ออีก2ข้ออีก2ข้อนะคะ
มาลีมีจำปี8
6ดอก มาลีมีจำปา4ดอก รวมมีดอกไม้กี่ดอก รวมอีกแล้ววิธีอะไรคะรวมวิธีอะไรคะ
เอามาบวก
เอามาบวกเอาตัวไหนมาบวกกันลูก
เอาเลข4
เลข6
เอาเลข6มาบวกกับเลข4
6บวก4เท่ากับ
10
10ประโยคสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะบอกว่า6บวก4เท่ากับ10ตอบรวมมีดอกไม้10ดอกหนูจำไว้เลยว่าเรื่องของโจทย์ปัญหา โจทย์เขาบอกว่าเป็นดอกเห็นไหมเวลาตอบเราก็ต้องตอบเป็นดอกอ่ะข้อนี้นะคะวิชามีรถ3คัน คาวีมีรถ5คัน รวมมีรถกี่คันรวมอีกแล้ววิธีอะไรคะรวม
เอามาบวกกัน
เอาอะไรมาบวกกันคะ
เอา5มาบวกกับอีก3
เอา5มาบวกกับ3เป็นเท่าไหร่
แปด
8เก่งมาก ตอบเป็นอะไร
ตอบเป็น
8อะไร8ดอก8คัน
8คัน
8คันเก่งมาก ประโยคสัญลักษณ์3 บวก 5 เท่ากับ
3 บวก 5 เท่ากับ
8 ตอบ
8 ตอบ
มีรถ
มีรถ
8คัน
คัน
ไหมอันนี้อย่าลืมเขาถามรถเป็นคันเราก็ต้องตอบเป็นคันนะคะ คุณครูมี โจทย์ปัญหาด้วยกันทั้งหมดอยู่5ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงในไลน์กลุ่มให้นะลูกนะ แล้วก็ให้เราทำลงในสมุดคณิตศาสตร์ โดยลอกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำตรงนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเราจะได้ฝึกอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ครูจะให้เราทำก็คือเล่มนี้นะลูกนะ ให้ทำหน้า 35 ถึง 44 นะคะ
ว่าหนูทำไปแล้วนะ
เหรอ อ้าว วันนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้ เจอกันใหม่อาหารหน้าไปทางกล้องเลยลูก ไว้เจอกันใหม่ bye bye เจอกันใหม่นะคะ